โลกทุกคนตั้งตารอคอยก็มาถึง ดีใจนะครับที่พวกคุณเป็นคนกลุ่มแรก ดีใจด้วยคน
เฮ้ยผมพูดจริงนะ
ครับ
พวกคุณทุกคนที่โชคดีมากนะครับ เป็นบุคคลที่โชคดีที่สุดในโลกที่ได้มีโอกาสดูคอนเสิร์ตนี้
บอกเขาให้รู้ บอกเขาให้รู้ตัว
เรื่องโชคดีนี่มึงถามเขาไหม
เขาโชคดีมากเลยนะ
อ๋อเขาโชคดีมากแล้ว
ตั้งแต่มาปุ๊บเนี่ยเห็นเราสามคนออกมานี่ภูมิใจไหม เห็นไหม
ใช่
ยังหรอกตอนนี้ยังภูมิใจอยู่อีกสัก15 นาทีจะเริ่มรู้สึกเสียดายเงินขึ้นมา
ยัง
ยัง
ทำไมต้องเสียดาย
บอกเขาว่าทำไม
บอกเขาว่า
ฤทธิ์ทำไมต้องอะไรเอาอีกแล้วมึงหน้าแบงค์อีกแล้วเนี่ยพอมึงพาออก
อ๋อเอาอีกแล้วอีกแล้ว
ผมบอกไว้แล้วว่าวันเสาร์
อ่า
เราจะเล่นคอนเสิร์ตแบบสุภาพ
ได้ครับ
วันอาทิตย์อีกแบบนึงเรา
ได้
พูดไม่เหมือนกัน
เราจะไม่พูดคำหยาบกันวันนี้
ได้
เราจะ
ใช่วันนี้ผม
คุณฤทธิ์ครับ
ได้ครับคุณโน่
บอกเข้าไป
ได้เลย
ครับคุณฤทธิ์ดูเป็นธรรมชาติมากกว่าเราคุยกันแบบนี้
ผมอึดอัดมากเลย
คุณฤทธิ์บอกเขา Talk Show and Concert ของเราเป็นยังไงบอกเขาคุณฤทธิ์
ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่า ทำไมคอนเสิร์ตของเราต้องจัดที่นี่
นั่นไงนั่นไง
ในความคิดแรกของฤทธิ์
ครับ
เราคิดว่าจะไปจัดกันที่ราชมังคลา
บอกเอ๊ะทำไมไม่ได้เป็นราชมังนะ
ไม่จัดในห้องพักนักกีฬาเฉยๆไม่ได้จัด
อย่าชักใบให้เรือเสีย
อ๋อโทษ
ไปยืนตรงนั้นไปยืนตรงนั้น
อ๋อ
ฤทธิ์บอกเข้าไป เดี๋ยวเอามันมากลับมาก่อนเดี๋ยวมันน้อยใจอีก
เหมือนกัน
เนี่ยความสุขนี่แหละความสุข
บอกเข้าไป ทำไมไม่ใช่ราชมังฤทธิ์บอกเขา
ที่ไม่จัดราชมังคลาเพราะว่ากลัวร้อน
นี่อ๋อมันไม่มีหลังคา
ก็เลยว่าจะย้ายไปที่ Impact Arena
เอ๊ะ ทำไมไม่ใช่ Impact
เพราะว่าไปบ่อยแล้วกลัวเบื่อ
ถูกต้อง
ก็เลยว่าจะย้ายไปที่พารากอนฮอลล์
เอ๊ะทำไมไม่ใช่พารากอนล่ะ
เพราะว่าห้องน้ำน้อย
เอ้านี่คุณกำลังบอกว่าพารากอนห้องน้ำน้อยเหรอครับ
ไม่ใช่ผมกำลังจะบอกว่าคอนเสิร์ตพวกเราฮามากจนทุกคนขี้แตกขี้แตนครับ
ที่นี่ห้องน้ำรองรับ
ครับ
ที่นี่ห้องน้ำพอครับอ้าวกิบเลยอ่ะเนี่ย
ครับผม อย่าไปคาดหวังดิ ลองไปเรื่อยๆ
สุดท้ายแล้วก็เลยเลือกที่ ร้านข้าวแกงบ้านสวนสองนะครับเพราะว่ามีห้องน้ำถึง130ห้องแต่ว่าเสียดายตอนแรกผมจองไปแล้วอยากให้พวกคุณดูคอนเสิร์ตไปทานข้าวแกงไป แต่ว่าทัวร์เต็ม
อ๋อทัวร์ลง
เลยไม่ได้เลยต้องมาที่นี่
ทัวร์ไหนมาลงตอนนี้วะ
โอ้ยพอแล้ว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  คุณสองคนนี่พูดจาไปเรื่อยไปเปื่อยมากนี่คุณดูผมนี่นะครับ สาเหตุที่ต้องจัดที่นี่นะครับ
มึงเอาดีเข้าตัวตลอด ชีวิตนี้พูดครับกันครับ
สาเหตุที่ต้องจัดที่นี่นะครับเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์แห่งนี้นะครับผมเพราะว่าที่นี่ครับเป็นสถานที่ที่เราทุกคนเนี่ยสามารถใกล้ชิดกันได้ นะครับผูกพันกันให้สมกับที่10
เอาตามความจริง
ปี
เอาตามความจริงใช่เพราะว่าที่นี่เป็นเหมือนบ้านนะครับ
ใช่ครับ
เวลาที่ผมกันฤทธิ์โดนเรียกเข้าไปด่าโดยพี่บอย เขาก็ใช้ที่นี่แหละครับเป็นข้างบนนะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ครับ
แล้วพวกเรามีงานตั้งแต่ออกจากบ้านแล้วนะพี่โน่ก็มี musical
ใช่ก็ละครเวที หงส์เหนือมังกรของกันเรื่องอะไรนะเรื่องอะไร
โอ้ออกมาก็เรื่อยๆเลย สี่แผ่นดิน The Musical
ดิน
มิสไซงอนลมหายใจ The Musical
เยอะเลยพี่ดูพี่
โอ้ ดูไหม เฮ้ย นี่มีเรื่องอะไร
เรื่องอะไรนะ
เรื่องอะไรนะ
กูไม่เคยเล่นกูนั่งดูอยู่ตรงโน้น
นี่ไง เราเลยได้ความรู้สึกเหมือนบ้าน
แล้วนะแล้ว
เหมือนบ้านเหมือนบ้าน
เรื่องที่พี่บอยด่านะตอนที่พวกมึงเล่นกันอยู่แบบกูโดนพี่บอยเรียกไปด่าด้วยข้างบน กูดูไม่รู้เรื่องเลย
เป็นไงรู้สึกอบอุ่นไหมล่ะ
ถูกไหมล่ะ
อบอุ่น
นี่ไง
ใช่ และอีกอย่างหนึ่งนะคอนเสิร์ตเนี้ยเนี่ยจริงๆเราไม่เรียกว่าคอนเสิร์ตนะ
เขาเรียกว่า
เพราะ คุณเห็นไหมล่ะเนี่ยเปิดมาเนี่ย15 นาทีแรกคุณร้องไป2เพลงคุณพูดไปแล้วอีก20 นาที มันคือการเป็นคอนเสิร์ตผสมทอล์กโชว์
ถูกต้อง
เราจะร้องเพลงไปด้วยแล้วก็พูดคุยกันไปด้วย
ถูกต้องครับ
จริงๆผมอยากจะแนะนำเพิ่ม
แล้ว ครับ
ถ้าใครที่ซื้อบัตรวันนี้และพรุ่งนี้ด้วยเอาเสื่อมา
ฮะ
เอาเสื่อมาปูนะครับนี่ไงปูทางเดินอะไรเงี้ยเมื่อยก็นอนดูไขว่ห้างได้ตามสบาย
ไม่ปูตรงไหนอ่ะ อ๋อเรา เฮ้ยเก้าอี้เราสบายอยู่ได้อยู่ได้อยู่
บอกเข้าไปลิศการลิสโนโชว์ยังไงยังไง
เราก็เลยจัดเป็นชื่อว่าการลิทโนโชว์ไง
ถูกต้อง
มันก็เลยเป็นคำว่าโชว์ขึ้นมา
แล้วคุณรู้ไหมครับว่าการริทโนโชว์เนี่ย10 ปีอสรพิษ คุณจำชื่อนี้ไว้ดี
จำแล้ว
จำได้หรือยัง
ประกาศให้ยิ่งใหญ่ไปเลย
คอนเสิร์ตนี้ชื่อว่า จำคำนี้ไว้เพราะว่าครับผมพาน้องๆไปจดลิขสิทธิ์ชื่อนี้ไว้แล้ว
เอ๊ะ เดี๋ยวใครจะมาใช้ของเรา
ข้างบนอย่ามองผมแบบนั้นอย่ามองเหมือนไม่เชื่อถือผม นะครับ10 ปีผมผ่านอะไรมาเยอะครับผมพาไปจดลิขสิทธิ์เรียบร้อย ครับผม
อ๋อ 10 ปีผ่านมานี่จดอะไรมาหลายอย่างแล้ว เห็น
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ฮะ
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ10 ปีผ่านมานอกจากพวกมึงที่ไม่เปลี่ยนพวกเขาก็ไม่เปลี่ยน ชอบเหลือเกินอะไรที่เป็นการได้แดกดัน
ทับถมพวกเราเนี่ยชอบ
กระแส คุณนี่สะใจกันพร้อมที่จะสะใจกัน
เห็นพูดเรื่อง
พวกคุณนี่สุดยอดจริงๆพวกคุณไม่เปลี่ยนจริง
เห็นพูดเรื่องจดไงแบบว่าจดลิขสิทธิ์แล้ว
จดแล้ว เพราะว่าต่อจากนี้ไปพวกคุณไม่ต้องรอถึง10 ปีครับ ผมปรึกษา
ดูเขาเงียบกันนี่ดูแปลว่า
เขาไม่เขาเงียบเพราะเขาตั้งใจฟังเขาเงียบเพราะ
เอาอีกแล้ว อ๋อโอเคโอเคโอเค
คุณอย่าตีความในแง่ร้ายนอกจากคุณขี้น้อยใจแล้วคุณ
โอ้ย
ฟังพี่
นี่คุณจะมาด่าผมคอนเสิร์ตไม่ได้นะ
ฟังสิ่งที่พี่จะบอกฟังสิ่งที่พี่จะบอกน้องๆก็ยังไม่รู้
โอเค ครับพี่ เชิญครับ
ต่อไปนี้ไม่ต้องรอถึง10 ปี
ครับ
พวกเราตั้งใจจะจัดทุกปี
เฮ้ย
เห็นไหม
เฮ้ย
เสียงกรี๊ดซาซา คือพวกที่มีตังพวกที่มีตังโอเค
ที่ซาซาไม่ใช่อะไร ที่ซาซาไม่ใช่อะไรเริ่มคำนวณเงินในกระเป๋า
ใช่ไง
ไม่ใช่เมื่อกี้เขาดูชอบเขาชอบ ทุกปีอาจจะบ่อยไป เดี๋ยวลิศจัดให้ทุกเดือน ถ้าทุกเดือนไม่พอเอาเป็นลายปักไปเลยครับทุกคน
โทษนะคอนเสิร์ตหรือคู่สร้างคู่สม
มึงได้ยินเสียงกรี๊ดไหมค่อยๆเบาลงค่อยๆเบาลง
เอานะ
เอาเป็นว่าเว้นบ้างดีกว่า
มาทีๆได้
ให้ทุกคนเนี่ยได้คิดถึงเราบ้าง
อ๋อได้ครับแล้วแต่
นะครับเอาเป็นว่าถ้าคอนเสิร์ตนี้รอดนะครับ คือหมายถึงว่าถ้าทุกอย่างผ่านลุล่วงไปด้วยดีนะครับแฟนๆทุกคน enjoy มีความสุขร้องมาด้วยกันกรี๊ดไปด้วยกันนะครับผมอั้นฉี่ไว้ไม่ลุกไปห้องน้ำไม่หนีกลับบ้านก่อนผมรับรองเลยว่าเราจัดคอนเสิร์ตแบบนี้บ่อยๆอย่างแน่นอน นะครับผม